ใช่ไหมเออออยว่าเขาร้อนใช่เปล่า
ห้าครอบครัว มีห้าครอบครัว
มันเลยทำให้เหมือนแบบอารมณ์ไม่ดีเนาะ
เดี๋ยวร้อยครับพี่
อ่ะ
อ่ะพร้อมนะครับกล้องพร้อมเนาะ
ขยับเข้ามาหน่อยครับพี่บีมพี่ออย
อ่ะพ่อพ่อครับวันนี้
มาร่วม
น้อง
ครับผม มามาเดินแบบเปิดตัวครบครอบครัว
มาวันเด็ก เป็นแบบยกครอบครัวเลยจริง
ก็จริงๆต้องขอบคุณทางเซ็นทรัลนะครับ ที่ชวนมาร่วม อ่างานเซ็นทรัล Children Day นะครับผมก็ คือจริงๆอะตอนแรกอะเขาบอกว่าก็พาลูกชายมา
เออแต่พอดีวันนี้เป็นวันเด็กไงแล้วก็เป็นวันครบรอบแต่งงาน
อ่า ใช่ก็เลย อ่า
ก็เลยคิดว่าเอาลูกสาวมาด้วยเพราะเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันต่อ
ใช่
ๆอ๋อมันก็เลยเป็นเหตุผลนี้
ก็เลยคิดว่า ว่า
แต่เมื่อกี้ดูสีหน้าพี่บีมดูกังวล
ว่าจะเลี้ยง
กังวลมาก
มาก ดูเห็น
คือ
บน
ได้ชัด
ช่วงนี้
เวที
เลยว่า
แบบ
ยังไงดี
มันมันลำบากใช่ไหมครับพี่บนนั้นน่ะ
แต่ก็ทุกสายตาจับจ้องนะแล้วลูกเราก็เอามืออยู่ที่หูอย่างเงี้ย
จริงๆมีคุยกันยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้แฝดพี่เขาก็ทำได้ดีแต่วันนี้ก็รู้สึกว่า
เออ
เสียงดังไปหน่อย
ออยคิดว่าวันนี้อาจจะแบบ อากาศร้อนด้วยนิดนึงอะไรเงี้ยเออเพราะว่าเขาก็อยากจะแบบบ่นอยากจะถอดเสื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ก็จริงๆก่อนมาคุยกันแล้วคุยกันตั้งแต่เมื่อวานเขาก็บอกเขาอยากมาเราจะต้องทำอะไรบ้างออยก็จะ
อ๋อคนเยอะครับคนเยอะ อ่า
brief brief เขาไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยอยากมาไหมอะไรเงี้ยเขาบอกเขาอยากมารู้เขาต้องเดินต้องอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้มาก็ยังแบบคึกคักอยู่เลยแต่พอเข้าจริงก็คือโอ้โห
เออ
เออแต่ก็ปกติสำหรับคือเด็กมัน uncontrol อยู่แล้วอะค่ะ
คือแบบ อ่าใช่จะบอกว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
แต่ว่าสีหน้าพี่บีมคือแบบ
สีหน้าพี่บีมดูกังวลมากเลยว่า
ตลอดเวลาเลยแบบปกติพี่บีมจะอะไรดิ
เพราะว่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเอ้ยคนจะจะจะแบบว่ารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยกับการที่แบบว่าเขาเขา
เกรงใจเกรงเราเกรงใจ
เขาเกรงเออมันเกรงใจทุกคนนะงานแบบว่าคนแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือมีเด็กเดินแบบโอ้โหแบบ
แล้วลูกเราจะยังไง
รู้ลูกเธอจะยังไงแต่ว่าอยู่
ใช่ทำไมทำไมเด็กคนอื่นเก่งจังอย่างเงี้ย
ใช่ อยู่หลังเวทีเขาก็ยืนแอบมองอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดนะครับพี
<laughs>
เออ
พีอ่ะ
แต่ว่าลูกสาว ลูกสาวก็ดูเหมือนว่าเป็นงานได้เลยรู้สึกว่าสามารถรับหน้าภาระแทนพี่ได้
ผมว่าลูกสาวน่าจะยังนิ่งยังไม่รู้เรื่องมากกว่าอ่า
ยังไม่รู้เรื่องใช่ก็แต่ก็ไม่ร้องไห้นะเออไม่ไม่ตื่นคนอะไรเงี้ยก็ช่วยแม่ได้เยอะ
แต่ไม่ร้องไห้ไม่ร้องไห้ <laughs>
อย่างนี้พี่ออยพอมันเจอสถานการณ์แบบเมื่อกี้
ค่ะ
ลูกไม่ค่อยให้ความร่วมมือนิดนึงตรงนี้เรามีวิธีแก้ยังไงบ้าง
อืมเราก็ต้องเอาแบบก็พูดกับเขาแหละแต่ถ้าสมมติว่ามันมันมันไม่ไหวจริงๆก็ต้องให้เขาพัก เออก็ไม่คงคงไม่ได้บังคับอย่างเงี้ยน้องพี่อย่างเงี้ยเขาก็จะวิ่งไปวิ่งมาหลายรอบอะไรเงี้ยค่ะไม่ไหวก็ไปข้างหลังพอโอเคก็กลับมาอะไรเงี้ยแต่ก็จะแบบปล่อยให้เขาแบบเขาเรียกอะไรล่ะ จัดการกับอารมณ์ตัวเองไปก่อนอะไรเงี้ยเออแล้วเดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
แสดงอันนี้เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นอ่ะเอ้ยไม่ใช่เหตุการณ์สิอาการที่แบบว่าไม่ชอบเสียงดังเพิ่งมาเกิดใช่ไหม
ว่า
เพิ่งวันนี้เลยค่ะ
อ้าว
เพิ่งเมื่อกี้
เพิ่งเป็นวันนี้
พ่อถึงได้ร้องเพลงเบา
<chuckles> ออยเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีเหมือน <tsk> เขาเรียกอะไร เทคนิคการเอาตัวรอดของเขาอะ ในข้ออ้าง อะไรอย่างเงี้ยในการที่เขาอยากจะไม่ทำอันนี้ไม่ทำอันนั้น
ๆอ่า
เขาก็จะมีเหตุผลของเขา
ก็คือมีความเป็นตัวเองสูง
มี ใช่ เริ่มมีความเป็นตัวเองมาก มากขึ้น เราไปบังคับอะไรเขายากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางทีก็คือบังคับอะไรไม่ได้เลย
ถ้าอย่างนี้การสื่อสารกับเขาต้องยังไงบ้างครับเพื่อที่จะ
ก็ต้องพูดเหตุผลค่ะ ต้องพูดแบบดีๆ เอาเหตุผลเยอะๆเลย ถึง ถึงแม้เขาจะ เหตุผลมันอาจจะดูฟังยาก มันอาจจะเป็นเหตุผลที่เหมือนผู้ใหญ่คุยกันน่ะ แต่ว่าเราก็จะคุยแบบนั้น เพื่อแบบให้เขาคุ้นชิน เพราะว่าในวันหนึ่งเขาก็จะเข้าใจเอง หรือว่าเขามันอาจจะแบบอยู่ในสมองเขาอยู่ตรงส่วนไหนสักส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งเขาก็อาจจะแบบเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือพูดย้ำๆพูดไปเรื่อย
พูดย้ำๆ พูดเป็น พูดทุกวันน่ะ ถ้ามันมีเรื่องซ้ำๆก็จะพูดซ้ำๆ เขาถึงบอกว่าแม่ขี้บ่นไง
อ่าแล้ว
ไม่บ่นได้ยังไงใช่ไหมล่ะ
แล้วใครแล้วแล้วใครสองคนนี้ที่รู้สึกว่าฟังง่ายกว่าเข้าใจแล้วก็โอเคปฏิบัติตาม
แล้วพี่ออยกับพี่
จริงๆก็
ตอนนี้ ตอนนี้จะเป็นพี่ธีร์เนาะ ก่อนหน้านี้จะเป็นน้องพี
เอ่อ
คือก็จะหลับสลับสลับกัน
ก็สลับกันแหละครับสลับกันมันเป็นบางวันวันนี้อาจจะจั่วได้น้องพีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ <laughs>
แต่ว่าปกติ
เวลาทำอะไรแบบนี้คู่เราแบบมีข้อแลกเปลี่ยนหรือว่ามีข้อต่อรองอะไรอย่างงี้ไหมครับแบบว่ามีของให้น้องอะไรอย่างงี้ไหมเออมียื่นข้อเสนอไหมอะไรเงี้ย
ยื่นข้อเสนอหรือว่า
แทบไม่มีอะครับจริงๆแทบไม่มีเพราะ
ไม่มีเลย
ไม่มี
ว่าเราเราก็ไม่คิดว่าแบบเขาทำสิ่งนี้เพื่อเพื่อเขาจะได้อันนี้อะไรเงี้ยเราไม่เคยบอกอย่างนั้นว่าแบบ
เออ แต่ว่าเวลาเขามาเขาจะได้ของเล่นจากพี่ๆที่มาเจออยู่แล้วไง
ว่า
ออยก็จะบอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวทำงานเสร็จนะ เดี๋ยวเอาของขวัญ เออ มีคนเอามาให้เนี่ย แต่ว่าต้องทำงานก่อน แต่เขาก็จะรู้อยู่แล้วแหละ ถึงทำไม่ทำเขาก็จะได้ไง
อ๋อ
ใช่ไหม
อ่ะ
เออ เขาก็จะได้
อันนี้คือไงทำการแสดงหรือว่า
การแสดง
แต่ลูกเราเก่งนะแสดง
<chuckles> แสดงเสมือนเหรอ
แสดงเสมือน
เออ
<laughs>
แต่ว่าสีหน้าพี่บีมเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกคือค่อนข้างกังวลแล้วว่า
เป็นการแสดงเหมือนกันแสดงเสมือนเลย
อ๋อ ว่ากังวลแสดงว่ากังวล
<chuckles> แสดงว่ากังวลอยู่ <chuckles>
อ๋อแสดงว่าการที่แม่บ่นก็คือการแสดงหรือว่าเรื่องจริง
น่าจะเรื่องจริงมากกว่า
ช็อต feel มาก
แต่เหมือนพี่บีมเคยพูดไว้ใช่ไหมครับว่าเหมือนแบบจะรับงานแต่ละครั้งไม่อยากให้คาดหวังเพราะอาจจะ control ไม่ได้
ใช่ครับก็จริงๆแล้ว คือมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าเป็นกับเด็กเนาะผมก็ไม่ได้แบบว่าจะสามารถแบบว่า ควบคุมเขาได้แบบให้ให้เขาแบบเล่นได้แบบตลอดเวลาอะไรเงี้ยจริงๆอย่างวันเนี้ยที่ติดต่อมาคือทางเซ็นทรัลก็บอกว่าอยากให้เขาเดินแบบแบบเดินเดินกันสองคนจูงมือกันสองคน
อืม อืม จริงๆเขาเคยเดินแล้วนะ ใช่ไหม คราวที่แล้วอ่ะ แล้วเอ้ยทำได้นี่
เออ
อะไรอย่างงี้
เออ
อ่ะ รับงานมา อ่ะ ไม่ท
อา
อ่า
ำ ยังไง
<chuckles>
ลูกฉัน
เต้นด้วย
ใช
ใ
เออ
่
แย่งไมค์พ่อเลยแต่วันนี้ไม่
ช่ๆ
ใช่
เนาะ
วันนี้ก็
ทำไมล่ะ เออ เห็นไหม มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือเราคาดเดาไม่ได้อ่ะ
จริงๆเรากดดันมาหลายคนคาดหวัง
เออ
กับว่าพออ่ะถ้าน้องพีน้องพีมาทุกคนจะต้องรู้สึกว่าอ่ะความน่ารักอย่างเงี้ยแต่พอมันไม่ได้เป็นตามโจทย์ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมันกดดันพ่อแม่
บางวันลูกเราควบคุมยากเลยนะ
ก็กดดันนะคะ เราก็รู้ว่า อาจจะเป็นแบบทั้งผู้จัดงานทั้งแบบแฟนคลับที่มาดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบนานๆเจอกันทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดแหละแต่ว่าในส่วนที่เราควบคุมไม่ได้อะบางทีมันก็อาจจะต้องแบบต้องปล่อยตามธรรมชาติแต่ก็พยายามควบคุมให้มันดีที่สุดณตรงนั้น
แต่หลายคนรู้สึกว่าเมื่อกี้อย่างมีมปิดหูนี่ต้องเป็นมีมแน่นอน ว่าเออมีท่าใหม่ออกมาแล้วเราดีใจไหมหลายคนมองแล้วแบบ
แบบครับมันจะเป็น meme มันจะเป็น meme ที่ดีใช่ไหม
เพราะหลายคนมองว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารักมันไม่ได้ดูสึกว่า contrast หรือว่าดูแบบอะไรอย่างเงี้ยเราดีใจมากกับคนที่มองในแง่บวกตลอด
อ๋อ ก็ไม่ได้ดีใจนะคะ ก็ก็รู้แหละว่าเขาก็รักลูกเราโดยที่แบบพร้อมจะใจกว้างไม่ว่าลูกเราจะผิดถูก
อ่าอ่า
น่ารักไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมองเป็นลูกเป็นหลานเขาอะไรอย่างเงี้ยก็
แต่ว่าสุดท้ายอะเราคิดว่าความเป็นพ่อแม่เราก็คือต้องสอนเขาแหละว่า
ต้อง ใช่
คือจริงๆแล้วการมางานอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบว่ามีเฉพาะเราเท่านั้นหรือว่าแฟนคลับที่รักหนูเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นหน้าที่ของคนจัดงานเราก็ต้องพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดแหละ
อืม ใช่
อย่างนั้นพอมันเกิดการนี้พอกลับบ้านไปเราต้องมีการแบบว่าประชุมไหมว่าเอองานหน้ามันจะต้องยังไงไหมหรือว่า
สุดท้ายก็ต้องสอน
มีพูดคุยไหมครับ
ก็จะก็คุยค่ะแต่ว่าก็จะแค่บอกว่าเออวันนี้ขอบคุณนะหนูมาช่วยหม่ามี้ทำงานแต่ว่าอีกนิดเดียวเองลูกถ้าหนูยิ้มนะหนูจะหล่อมากเลยเราจะพูดในลักษณะแบบนี้
ใช่ อา ปกติจะพูดแบบนั้นก็คือว่าคือแค่เขามาเราเรามาช่วยมาช่วยบ้านที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีใจแล้วแหละเออแล้วก็ที่เหลือก็คือเขาจะทำได้แบบอย่างที่ทุกคนต้องการอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามแบบว่าให้กำลังใจเขาอะว่าว่าถ้าเผื่อทำได้มันจะดีมากเลยนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ในมุมนี้มากกว่า
แล้วแล้วแล้ว feedback จากเขาเป็นยังไงบ้างในแต่ละรอบ
เขาจะบอกว่าเขาจะทำแบบ
อะฮะ
อะฮะ
น้องพีอยากมา
ใช้คำว่าสัญญา
อะฮะอย่างงี้
เขาจะอะฮะ
อะฮะน้องพีน้องพีอยากมาทำงานกับหม่ามี้ไหมอะฮะ
โอ้โหพ่อแม่กอดคอกันนะคะ
ร้องไห้
น้อง
ก็อย่างไรคนคาดหวังว่าถ้างานหน้าออกห้าคนอ่ะค่าค่าเหนื่อยค่านมมันจะ
<laughs>
เออมันสูงไหมหกคน
สูง แต่เจ็ด เจ็ดหลักอย่างเงี้ยตรงนี้รู้สึกยังไงล้านหนึ่งอ่ะ
เจ็ดหลักเหรอ โอ้โฮ
เออ
เออ
ไม่น่านะ
อาไม่น่า
ต้องถามคุณผจกของเราซึ่งตอนนี้บินอยู่
เออ
อันไหนพี่เอ็ม
เยี่ยมหาย
<laughs> พี่เอ็มหายตอนนี้น้องเหมียวมา
จริงๆหลายคนมองว่าเราก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ค่าน้ำนมก็ค่อนข้างสูงตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างเหมือนว่าถ้าต้องขนาดนั้นมันจะต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราแบบพี่ออยมองตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ก็ไม่ได้รู้มองว่ายังไงนะคะคือไอ้สูงไม่สูงเงี้ยคือออยไม่ไม่แน่ใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มันก็คงจะมีเหตุผลที่ทางผู้จัดเขาตกตัดสินใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ทางเราได้รับ
เลือก
brief มาเราก็จะทำให้เต็มที่สุดความสามารถแหละอะไรที่แบบว่าทำได้ช่วยได้หรือว่าทำให้มันแบบดีกว่าที่เขาคาดหวังได้ก็ยินดีที่จะทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจอเรื่องงานก็คือพูดคุยกับเราได้
ใช่ๆ
เออ
แต่ก็คือคิวเราก็แน่นตลอด
ไม่แน่นค่ะยังจ้างได้อยู่
ยังได้ยังได้อยู่เหรอพี่
ยังได้อยู่
เออ
โอเค
ค่ะ
เพราะอย่างเซ็ตแฟชั่นที่ผ่านมาที่เราถ่ายครอบครัวหลายคนวีดมากแฝดคนโต
อ่า
หล่อมากคือแค่อายุแค่นี้คือตั้งเป้าหล่อแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างหลายคนชมลูกเราอืมกับทรงผมทรงใหม่ด้วย
ใช่ จริงเหรอ คือ
ส่งส่งมา อ๋อแพ้ตั้งนานแล้ว
แพ้แล้ว
<laughs>
<laughs> ยอมยอมยอมให้ลูก
เอาไป
จริงตอนไปถ่ายก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับแค่แค่ว่ามันเป็นงานถ่ายรูปของแบบครอบครัวทุกปีอยู่แล้ว
ใช่
ก็อยากจะเก็บไว้แล้วอย่างหนึ่งคือลูกสาวก็เพิ่งเริ่มเดินได้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะแบบรู้สึกว่าเขาน่ารักดีช่วงนี้น่าจะถ่ายเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนั้นก็เตรียมเสื้อผ้าไปก็ก็ดีครับรู้สึกว่ามันเป็นทีมเป็นแบบว่าคือเก็บความน่ารักไว้กับไว้กับตัวเราเองอ่ะก็ก็
อืม
ขอบคุณมากๆที่ทุกคนเข้ามาดูแล้วก็ให้มาให้กำลังใจที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อย่างคุณแม่รู้สึกไงว่าหลายคนชมว่าลูกเราหล่อ
อา
เราดีใจไหมหรือว่าเราเกิดความห่วงแล้วว่า
อ๋อ ลูกหล่อก็ต้องดีใจนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าลูกเราหล่อที่สุดในโลกนี้ อะไรอย่างเงี้ย โอเค เขาก็ ก็หน้าตาใช้ได้แหละ หน้าตาใช้ได้ แต่ว่านิสัยเราก็ต้องดู ด้วย <chuckles> ใช่ไหม
เอา บอกให้ก่อนบอกบอกให้แจ้งให้ทราบก่อน
บอกแจ้งให้ทราบก่อน
จะให้ทราบคืออย่างงี้
อย่าคาดหวัง
ว่าลูกเราเป็นอย่างนี้
คือเรา เขาเรียกว่าไงล่ะ คือสมมุติในอนาคตลูกเราเขาแบบอาจจะหล่อ หรืออะไรอย่างงี้ ใช่ไหม
อ่า
แต่เราต้องปลูกฝังข้างในเขาไง คือมันก็ต้องแบบควบคู่กันไป อะไรอย่างเงี้ย คือออยอยากให้ลูกเป็นคนน่ารักมากกว่า อยากให้เขาเป็นคนน่ารัก อยากให้เขาเป็นคนแบบมีน้ำใจ อะไรอย่างงี้มากกว่า ไม่ได้โฟกัสเรื่องความหล่อขนาดนั้น
แม่ห่วงมาแม่ห่วงมาเหมือนแม่คนอื่นเขาที่มีลูกชาย
ตอนนี้ยังไม่ไง เพราะเขายังเด็ก เรายัง ยังอยู่ในอุ้งมือของเราอยู่
เคยจินตนาการไหมคะ
แต่เขาพูดอยู่ตลอดนะเขาจะแบบพูดอยู่ตลอด
<laughs>
เคย
อะอันเนี้ย
ว่าพูดว่า
จินตนาการไหมคะพี่ออย
จะเริ่มห่วงตั้งอายุเท่าไหร่คะพี่
เคย
เขาพูดอะไรพี่บีพี่พี่ออยพูดอะไรบ้าง
ออย
พูดถึงอะไรแบบเวลาแบบอุ้ยถ้าอีกหน่อยมีลูกสาว
ถ้ามีผู้ผู้ผู้ลูกเราเอาแฟนเข้าบ้านล่ะ
บ้านไหนมาแบบ เออเขาจะพูดอย่างเงี้ยเอาแฟนเข้า
เออเออเออ
ฉันก็คงจะแบบ
บ้านเนี่ย
เธอดูสิ ดู ดู
ดูแต่งตัวสิอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
สวยไหมอะไรอย่างงี้คงจะเม้าท์มอยเนาะ แต่ว่าพอนึกไปนึกมาจริงๆ อุ๊ย ถึงตอนนั้นฉันก็คือเอาตัวเข้าห้องน้ำให้รอดก่อน ก็ ก็คงหกสิบ
ตอนสมัย
อะไรอย่างเงี้ย
ตอนสมัยเธอเธอใส่ขาสั้นมาแม่เราก็มองกันแบบอุ้ยอะไรเนี่ยอะไร
โอ้
เอ
อย่างเงี้ย
ย
จริงเหรอ
อ
จริงเหรอ
เอา เอา
<laughs>
เอา
แสดงว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนกัน
เออ
เออ
แล้วเราก็ก็แบบแซวเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ แม่แซวด้วยเหรอ ไม่เคยรู้เลย
พูดถึง
อ่ะพี่บีมเมื่อเช้าเพิ่งลงรูปแบบว่าครบรอบค่ะเป็นรูปแบบรับวันเด็กแล้วก็ครบรอบด้วย
อ๋อ เออวันนี้มันเป็น
ครบรอบ
ที่เหมือนเรา
วันที่แบบว่าครบรอบแต่งงานด้วยครับก็จริงๆอยากจะลงอะไรให้มันซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่
แต่งงาน
ทำไม่เป็น
หันไปมอง <laughs> ก็ซึ้งแหละก็รู้สึกว่าแบบเออชีวิตเราแบบเราโชคดีแหละที่ที่เรามีคู่ชีวิตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่กันมาตั้งแปดปีแล้วนะอืม
หมายถึงแต่งงานใช่ไหมโอเค
แต่งงานแต่งงาน
ซึ้งไหมครับพี่อาพี่บีมตั้งใจขนาดนี้
จริงๆเขามี moment นี้ไหมหรือชมเราหรือว่าขอบคุณเราที่เกิดมาคู่กัน
ไม่มี มีตามที่เห็นจากสื่อนี่แหละค่ะ <chuckles>
เอาเหรอทำไมอะ
ตอนตอนแรกว่าจะชวนไปกินคือปกติแล้วทุกปีพยายามจะไปแบบทานกันอะไรกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่วันนี้มันมีงานมาพอดีชนกับวันเด็กพอดีก็เลยว่าเอาขนไปทั้งบ้านเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยเออว่าเดี๋ยวว่าจะไปกินข้าวต่ออะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นแบบ
ใช่เดี๋ยวไปกินข้าวต่อ
moment sweet แล้วกัน
เออจริงๆพี่ออยเคยคาดหวังไหมกับคำที่เมื่อกี้เหมือนที่บีมพูด
อืม คือถ้าสมมติว่าเขาชมเราก็คงดีใจ หมายถึงว่าถ้าอยู่ดีๆก็แบบเออวันนี้เหนื่อยไหม หรือว่าเออเธอเก่งนะ แค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้คาดหวัง แต่เราก็รู้อยู่แหละว่าเราทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย คือ เขาเรียกว่าไงดีล่ะ คือเราทำเรารู้อะ ใครจะเห็นไม่เห็นไม่เป็นไร แต่แบบเรา มันทุ้มในใจเรา เรารู้ว่าเราแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
เราเห็นเราเห็นเราเห็น
แต่แต่เขาก็ชมว่าคู่ทุกข์คู่ยากแบบว่า
ปกติวันพิเศษ
อ่า
ตอนที่เขาเขียนว่าคู่ทุกข์คู่ยาก ทำไมเธอไม่เขียนว่าคู่สร้างคู่สม
คุณสร้างกุศล
นางบอก <laughs> บอกว่า
ดูเหมือนมาใช้ดูเหมือนมาใช้คำ
ยังไงนะ
ก็ดีนะไม่ใช้คำว่าคู่เวรคู่กรรม
เออ
ตอนที่เราอ่านแสดงว่าเรายอมแ
มันดูแบบว่ามันดูแบบว่าเออเราแบบ
ทำไมดูเหนื่อยจัง
ฝ่าฟันด้วยกันมา
เออมันดูเหนื่อย
ไม่แต่คู่เราก็เหนื่อยตั้งแต่ก่อนที่จะมาแต่งงานอีกเหมือนต้องฝ่าแต่ละด่านมา
มันก็มีหลายเรื่องราว เพราะว่าเราคบกันมา สิบสาม ปีก่อนที่จะแต่งใช่ไหมคะ แล้วก็แต่งงานอีก แปด ปี
อืม
โหก็นานเนาะ เออ ก็มันก็จะผ่านทั้งแบบเรื่องที่ ที่แบบเรื่องหนักๆก็มีเนาะ เพราะว่าเรา
อ่า
เจอกันมาขนาดนี้อะไรเงี้ย
เรามีประวัติศาสตร์ร่วมกันมานาน
ใช่
แต่ก็ดีครับทุกครั้งที่แบบว่ามีปัญหาอะไรเราก็ช่วยกันคิดช่วยกันแก้อะไรอย่างเงี้ย
ปกติวันครบรอบอย่างเงี้ยครับคู่เรามีของขวัญพิเศษอะไรให้กันไหม เออสำหรับคู่เราเลยน้อย
น้อย ออยก็พยายามจะหา แต่ว่าออยก็ไม่รู้ว่าเขาจะชอบอะไร กลัวว่าสมมติซื้อมาแล้วไม่ชอบ หรือว่าซื้อมาใส่ไม่ได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะเสียได้ตังค์อีกอะไรเงี้ย เออ หรือว่าใช่ ก็เลยไม่ซื้อแล้วกัน
ไม่มีเลย
จบตรงนี้เลยเหรอ
จบตรงนี้
ให้พี่ออยเป็น
อ่ะแล้วอ่ะแล้วพี่บีมก็ต้องซื้อให้พี่ออยอ่ะ
ไม่ได้พี่พี่อ้อยอยากได้
โอ้โหผมรู้สึกวันเกิดก็ต้องให้นะวัน
อ่า
วันแต่งงานครบรอบแต่งงานก็ต้องให้อย่างเงี้ยนะ
เขาให้กันเธออย่าพูดอย่างนี้
เออเอาเขาให้กันเหรอ
เออเขาให้กัน
โอเค
ก็คือพี่ออยก็ไม่ติดเหมือนกัน
เดี๋ยววาเลนไทน์อีกนะ
ใช่
วันครบรอบเป็นแฟนก็ต้องให้อะไรอย่างเงี้ย
ตรุษจีนอีกนะแต่เขา
อ่าเดี๋ยววาเลนไทน์
ตรุษจีนก็ต้องให้อย่าง
จะมาอีกนะ
ตรุษจีนทวง
เงี้ยเหรอ
เออ
แล้ว ตั้งแต่ปีใหม่ถามหาโบนัส
อ๋อ
ไม่มี ก็มาหวังตรงนี้แหละ
เนี่ยก็เธอก็พูดแบบนี้ดูสิเนี่ย
วันครบรอบ
บนเวทีเมื่อกี้เราก็เหนื่อยเหงื่อออกจะหมดแล้วเนี่ยแล้วเธอจะมากดดันอะไรเราอีกเรา
ใช่ นี่ก็กดดันอีกแล้ว
เออ
ต้องแบบเป็น กระโถนของครอบครัวนี้
ลูกชายคนโต
ลูกชายคนโต
พี่ชายคนโต
ไม่แต่ถ้าถามเหมือนชาวบ้านทั่วไปเหมือนเคล็ดลับความลับที่ทำให้ยืดมาถึงขนาดเนี้ยมันต้องอยู่กันยังไงเพราะว่าตอนนี้สภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมสังคมมันเปลี่ยนไป
อืม เอาสำหรับคู่เราเนาะ คือบางคนเขาจะบอกว่าออยกับบีมอะเหมือนเป็นเพื่อนกัน แต่ความรู้สึกออยอะ อะ พี่ทีมาเป็นอะไรลูกมาดูดึงกางเกงอะไรตรงนี้มาสวัสดีครับก่อน
พี่ อ้าว น้องพี อ่าเดี๋ยวนะพ่ออุ้ม อ่าน้องพีไม่อุ้มน้องพีไม่อุ้มได้ได้ได้
อ่ะพี่ธีสวัสดีครับ
อ่ะ
ได้
ช็อต feel พ่อ
เอ้า
อ่ะ
เนี่ย
พี่ออย
โอเค อ่ะแล้วหนูมาทำไมล่ะเนี่ย เอ่อถึงไหนแล้วนะ
เคล็ดลับความ
น้องพี
อ๋อ
รักที่เราเป็นเพื่อนกัน
อ่ะคนอื่นนะเขาชอบบอกว่า
หนูจะมาทำให้พ่อเครียดอีกเหรอลูก
ออยกับบีมแบบเป็นเพื่อนกันแบบสนิทกันเป็นเพื่อนกันแต่ความรู้สึกออยอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวดูใจเย็นลูกแมวแมวแมว
ออยไม่เคย treat บีมเป็นเพื่อนเลยนะ
ไปไหน แม่โนโน
คือเพื่อนก็คือเพื่อน อันนี้คือแฟนคือสามี
ก็คือดู
พ่ออุ้มจะได้ดูว่าทุกคนเป็นไงอ่ะ
ดูกันเป็นแฟนสามี
ใช่คืออะไรที่แบบสนิทกันจนเป็นเพื่อนอ่ะ
เสียงดังไหมตอนนี้
ไม่ทำแบบนั้น
อ่า
เพราะว่าเราเราไม่ได้ treat เขาเป็นเพื่อนฉะนั้นไอ้อะไรที่มันทำจนแบบเป็นเพื่อนกันเนี้ยออยก็เลยไม่ได้ทำ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีความเกรงใจให้อยู่เสมออะไรเงี้ยค่ะ อะไรที่แบบควรพูดไม่ควรพูดอย่างเงี้ย เราก็จะแบบมันเหมือนอัตโนมัติอ่ะเออแล้วก็เวลาจะพูดอะไรก็จะรักษาน้ำใจกัน
ทำเด็ก อ่ะอุ๊ย
ก็คือเหมือนรู้เขารู้เราจากการที่อยู่กันด้วยกันมานาน
คำว่า
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งคือบีมเขาก็เป็นคน soft ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเงียบก่อน
แล้วก็ไม่เคยทะเลาะกันอะไรที่มันแบบ
ให้แบบนี้เขาคุยก่อนครับ
ทะเลาะกันแต่เรื่องแบบไร้สาระอ่ะ
โอเค
เออ เรื่องแบบอะไรที่มันจริงจังอะเราจะช่วยกัน
เด็กโซน
อ๋อ
น้องพีครับอ่ะไปลูก
น้องพีโนโนลูกอย่างนี้ไม่เอา
กลับ กลับกลับ
โอเคไหม
สุดท้ายแล้ว
อ่ะไหน
พี่บีมล่ะพี่บีม
เคล็ดลับเคล็ดลับการครอง
ฮะ
เราใคร
เรือน
เดี๋ยวนะ
เขาเขาบอกว่าเราเขารักและเคารพพี่
เออรักและเคารพ
ให้เกียรติ
ไม่แต่ดูสินะพี่บิมกังวลทั้งงานเลยวันนี้
<laughs>
ดูสีหน้าออกมากอ่ะ
เลิกได้แล้วเลิกกังวลเลิกกังวล
โอเคโอเค
relax ค่ะพี่
เอ่
สุดท้ายแล้ว
อ คือออยก็เป็นอย่างอย่างที่เขาเป็นน่ะมาตลอดแล้วก็ เขาเขาเป็นคนที่แบบคอย support ได้อย่างดีแล้วก็คอยแบบให้กำลังใจเราเวลาที่แบบว่าเราแบบเราเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยเขาจะถามแล้วเขาก็ก็จะให้แนวคิดอะไรดีๆที่แบบว่าเฮ้ยเราก็ไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยครับจริงๆคู่เราก็ support กันไปมาอยู่แล้วเรามองหน้ากันเราก็แทบจะรู้ว่าอีกคนหนึ่งคิดอะไรยังไงอะครับผมว่ามันก็เป็นพื้นฐานที่ดีในการที่แบบว่า คือสุดท้ายมันคืออยู่ที่เอาใจเขามาใส่ใจเราแหละว่าว่าแล้วก็พยายามประคับประคองคู่ของเราไปอย่างนั้นนะครับอืม
อืม
ขอบคุณค่ะพี่ออย
แค่นี้คือ
ขอบคุณค่ะ
พี่บีมอาถ่ายรูป